เคยสงสัยกันไหมครับว่าแป้นเหยียบเปียโนทำไมต้องมีสามอัน
แป้นเหยียบเปียโนเนี่ยจริงๆแล้วภาษาสากลเนี่ยเขาจะเรียกว่า pedal นะครับผม pedal ก็จะมีอยู่สามอันหลักๆแล้วนะครับ แต่ละอันก็จะแตกต่างการใช้งานแตกต่างกันออกไปนะครับผม มันก็เริ่มตั้งแต่ยุคที่กำเนิดเปียโนแรกๆเลยนะ มันก็มาพร้อมกับแกรนด์เปียโนยุคโบราณเลยนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีเป็นแบบแยกชิ้นเลยนะว่าใครอยากใช้อันไหนก็เสียบสายเอาเป็นชิ้นๆไปเลย
อืม
หรือว่าจะเสียบสายเอาเป็นแพ็คสามชิ้นก็แล้วแต่เลยนะครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วการใช้งานอ่ะมันก็ไม่ได้ใช้ทุกอันหรอกครับ มันก็แล้วแต่สาย
โอเค แล้วอย่างเปียโนตัวเนี้ยเป็นแบบไหน
อย่างเปียโนตัวนี้ก็จะจำลองจากแกรนด์เปียโนจริงๆเลยนะครับ ก็คือมีสามอันแบบมาตรฐานทั่วไปเลยครับ
ก็คือมันมันจะมีสายสายต่อมาจากอ่ะตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะใช่
สายต่อเข้ามา
ก็จะเป็นสายแบบสายห้าพินนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ทั้งสามอันอ่ะ มันก็จะเป็นสายแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ต้องดูด้วยว่าเปียโนหรือคีย์บอร์ดของท่านมีรูห้าพินรองรับไหมนะครับผม
แล้วถ้ามันเป็นแบบที่เขาเขียนว่า Sustain Pedal เราสามารถใช้ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้ก็มีรู sustain แยกมาให้อีกรูหนึ่งครับ เป็นรูเหมือนรูแจ็ค
เป็นรูแจ็คขนาด หกจุดห้า มิล ก็สรุปว่าเปียโนตัวเนี้ยก็สามารถเสียบ pedal เป็นชุดก็ได้ หรือเดี่ยวก็ได้
อ่ะได้ครับ
เป็นชุดก็คือมันจะมีมาให้อยู่แล้วในตัวของมันเองใช่ไหม
อ่ะใช่ครับผม
อ่า หรือบางคนอาจจะซื้อมาต่อแยกอีกก็ได้
อืม ได้ได้
โอเค โอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูการใช้งานของแป้นเหยียบทั้งสามอันกันนะครับ เริ่มจากซ้ายไปขวาเนี่ยมันมีการใช้งานที่แตกต่างกันยังไง อ่ะเดี๋ยวให้เอิญอธิบาย
ครับผมอย่างอันซ้ายนะครับก็จะเป็น soft pedal นะครับ หรือว่าแปลตรงตัวก็คือแป้นเหยียบที่ทำให้เสียงเบาลง
อืม
เวลาใช้งานนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเจอในพวกเพลงคลาสสิกที่แบบอยู่ดีๆก็ดัง แล้วก็อยู่ดีๆก็เบาลงแบบกระทันหันนะครับ แบบดังแบบสุดขั้วกับเบาแบบสุดขั้วแบบเล่นต่อกันเลยอะไรเงี้ย บางทีเราก็เปลี่ยน feel ไม่ทันแล้วเรากำลังซัดแบบเต็มแรงเลยนะครับ
อืมอ่าใช่ใช่
บางทีอาจจะยั้งมือไม่อยู่ก็จะเหยียบตัวนี้ช่วยนะในการเหยียบตัวนี้ช่วยเนี่ย มันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นด้วยนะ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องกดเบาแบบเบาเบาแบบสะกิดเปียโนอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากดแบบสะกิดเปียโนแบบเนี้ย มันเราจะควบคุมน้ำหนักยาก
อ๋อ
แต่ถ้าเราเหยียบ soft pedal เข้าไปเพื่อทำให้เสียงมันเบาลงปุ๊บเนี่ย มือเนี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องกดเบามาก เราเอาเราก็กดน้ำหนักที่เราแบบ control ได้อะอ่ะผมลองเอาเท้าออกนะครับ อันนี้น้ำหนักเดียวกันนะ อ่ะกลับกันถ้าเกิดว่าผมเล่นแบบไม่เหยียบล่ะ ดังเบาด้วยมือของผมเองนะครับผมจะลองดูนะ อันนี้แบบดังก่อน
อืม
มันก็ไม่ค่อยเนียนนะ เพราะว่า พอผมกดเบาเนี่ย มันอาจจะแบบไม่ค่อยพร้อมกันอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าผมจะต้องยั้งมือ แต่ถ้าผมเหยียบ soft pedal เนี่ย ผมไม่ต้องยั้งมือ ผมกดไปได้เลย เอาเท่าที่ผม control ได้อะ
อ๋อ
อ่า มันก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของความดังเบาในระหว่างที่เรากำลังบรรเลงเพลงอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วถ้าเป็นเพลงแนวแนวแบบแนวเอาแนวทั่วไปเนี่ยเราเราใช้ได้ไหม
อ่า ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
ก็จะเป็นจะเป็นเฉพาะแนวเฉพาะแนวที่ใช้ส่วนมากที่จะใช้อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้
อ่า ก็เป็นพวกแบบคลาสสิกอะไรเงี้ย
อ่าโอเคอ่าเรามาดูแป้นตัวกลางตัวกลางมีหน้าที่ทำอะไรครับ
ตัวกลางนะครับมีชื่อเรียกว่า Sostenuto Pedal นะครับผมตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ลากเสียงยาวนะครับผม
อ่า
โดยที่ จะเก็บโน้ตตัวที่เรากดก่อนเหยียบไว้นะครับ อย่างเช่นผมกดไปก่อน มันก็จะเก็บโน้ตนี้ไว้ หางหางเสียงมันจะยาวนะครับผม
อืม
มันก็จะเก็บโน้ตนี้ไว้นะครับผม แต่ว่าที่เหลือก็ยังสั้นอยู่ อ่า มันยาวเฉพาะอันแรก อัน อันที่ก่อนที่เราจะเหยียบ พอกดปุ๊บ เราเหยียบเพื่อเก็บอันนี้ไว้ ที่เหลือจะยังสั้นปกติ หรือจะยาวก็ได้แล้วแต่เรา ส่วนใหญ่แป้นเหยียบอันกลางหรือว่า Sostenuto Pedal เนี่ย ก็มักจะใช้ในพวกเพลงคลาสสิกเหมือนกันนะครับผม ทั่วๆไปก็จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อาจจะเป็นแนวแบบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็นตัวอย่างสั้นๆให้ดูนะ ก็คือเราต้องการจะเก็บคอร์ดคอร์ดนี้ไว้ แต่ว่าตรงนี้จะยังเล่นสั้น อะไรประมาณนี้นะครับผม
อ่า
ก็คือยาวส่วนหนึ่งสั้นส่วนหนึ่งแบบแยกส่วนกัน
แบบนี้ผมรู้จักผมเคยเห็นบ่อยแบบนี้น่าจะใช้บ่อยที่สุดใช่ไหมแบบขวาสุดเลยตัวขวาสุด
อ่า ใช่ครับ อันขวาสุดก็คือ sustain pedal หรือว่าแป้นเหยียบที่ทำให้มีหางเสียง ทำให้หางเสียงยาวอะไรประมาณนั้นนะครับผม
อืม
ก็หลักการก็ง่ายๆ คล้ายๆกับอันเมื่อกี้นะ อันเมื่อกี้คือจะยาวแค่ ก่อนเรากดโน้ตเดียวนะครับ
อ่าอ่าใช่ใช่
แต่ถ้า sustain เนี่ยจะยาวทั้งหมดเลย
อืม
นะครับผม ผมจะลองเล่นตัวอย่างเดียวกันกับเมื่อกี้ดูนะ ด้านซ้ายก็เสียงยาว ด้านขวาก็เสียงยาว ก็คือยาวไปหมดเลยนะครับผม อ่ะ อันนี้จะใช้บ่อยในพวกแบบทุกๆวงการเลยผมว่านะ ป๊อปคลาสสิกจะจะใช้บ่อย หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีแป้นเหยียบเนี่ย จะซื้อแค่ sustain ชิ้นเดียวก็ได้นะครับ ผมว่าน่าจะใช้งานได้แหละ
อืมใช่อ่ะอันนี้เสริมนิดนึงคีย์บอร์ดผมก็เคยเห็นคีย์บอร์ดก็มันก็จะมีคีย์บอร์ดบางรุ่นมันจะมีฟังก์ชันให้กดเลยแล้วมันก็จะเป็น sustain
อ่า ได้เหมือนกัน
อ่า
สำหรับ แบบว่าไม่ต้องเหยียบใช่ไหม กดปุ่ม sustain แล้วก็เล่นไป มันก็จะคำนวณให้ว่า หางเสียงจะต้องยาวประมาณไหนอะไรเงี้ย ก็จะลากหางเสียงต่อให้นิดนึง
หลักการทำงานมันก็จะเหมือนกับเราเหยียบให้ความรู้สึกเหมือนเราเหยียบใช่ไหม
อืม ใช่ครับผม เพราะเปียโนเนี่ยมันมันมีริมตั้งมากมายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เหยียบเนี่ย
อืม
มันก็เราก็ไม่สามารถจะเล่นได้หมดเนาะ เราจะต้องเหยียบแบบ อ่า ถ้าสมมุติว่าผมไม่เหยียบล่ะ แล้วผมเล่นประมาณเมื่อกี้ ต่อให้ผมพยายามกดยาวแค่ไหนอ่ะ มันมันก็เล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถจะเล่นทั้งหมดได้ เราจะต้องเหยียบใช้ sustain นะครับ เพื่อเก็บบางเสียงไว้
คือเสียงเสียงมันจะตัดตัดมันดูขาดตอนมันไม่ไม่ไม่ไปต่อไม่ไปด้วยกันอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม โอเคหลังจากเรารู้แป้นเหยียบสามแป้นไปแล้วแล้วมันจะมีประเภทเปียโนบางบางรุ่นหรือบางตัวที่มีสองแป้นไหม
อ่า ใช่ครับผม ส่วนใหญ่จะเจอใน upright piano ก็คือเปียโน เปียโนประมาณนี้แหละ แต่เป็นเปียโนไม้ที่แบบหลังขึ้นมาสูงๆหน่อยนะครับผม เขาจะใช้แค่สองอันก็คืออันขวา sustain นะครับ เป็นแป้นเหยียบที่ทำให้เสียงยาว ส่วนอันซ้ายก็จะเป็น soft
เสียงลดลง
ทำให้เสียงเบา
อ่า
แค่สองอันเท่านั้น เขาจะตัด sostenuto ทิ้ง
เพราะอะไรครับรู้ไหม
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็คิดว่าคงไม่ค่อยได้ใช้จริงๆอะ sostenuto
เออผมผมก็คิดว่าคงไม่ค่อยได้ใช้อันเนี้ย
ใช่ ถ้าเกิดว่าต้องการจะเล่นอะไรแบบนั้น ก็ยังสามารถ control ด้วยมือได้นะ ถ้าสมมุติว่าคอร์ดที่เราต้องกดอะมันไม่ได้ใหญ่เกินไปอะสมมุติมันประมาณนี้
อืม
เราต้องการให้ซ้ายยาวขวาสั้น เราก็กดซ้ายค้างไป
อืม
มันก็มันก็เล่นได้เหมือนกัน
อ่า
มันไม่น่าจำเป็นต้องมี
มันก็เป็น โอเคแล้วเราจำเป็นไหมต้องใช้ทั้งหมด
ผมก็คิดว่าแล้วแต่ผู้เล่นแล้วแต่สไตล์เพลงมากกว่า
อ่า
แต่ว่าถ้าอย่างผมนะ อย่างผมอะ เล่นแค่แบบแนวป๊อปป๊อปตลาดทั่วไปอะไรเงี้ย ก็อาจจะใช้แค่ sustain ด้านขวาอันเดียวก็พอนะครับผม หรือว่านักเปียโนทั่วๆไปส่วนใหญ่ผมก็คิดว่าด้านขวาอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าคลาสสิกเนี่ยเขาอาจจะอ่ะอย่างน้อยอาจจะใช้ soft pedal ด้วย ก็คือซ้ายสุดก็ไม่น่าจะต้องใช้ทั้งหมด คิดว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่ละกัน
อ่าอ่าสรุปว่าแป้นเหยียบทั้งสามตัวเนี้ยมันมีการทำงานที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็วิธีการใช้งานก็แตกต่างกันออกไปอีก
ใช่
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับนักเปียโนแต่ละคนว่า จะใช้หรือไม่ใช้หรืออาจจะไม่ใช้ก็ได้อาจจะใช้เทคนิคอ่าเป็นเทคนิคมือกดค้างแทนอะไรอย่างเงี้ยที่เอิญบอกใช่ไหมอ่ารวมๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะสำคัญแหละจริงๆมันก็สำคัญสำคัญทุกแป้นเลยแหละ
อ่า ใช่ใช่
อ่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่คนใช้อยู่ดีนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำละกันนะครับสำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยว่าเอ้ยมัน ทำไมมันต้องมีสามอันแล้วมันแตกต่างกันยังไง และมันมีวิธีการใช้งานยังไง วันนี้ก็เรามีนักเปียโนมืออาชีพมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วนะครับ ก็เป็นแนวทางละกันเผื่อใครกำลังงงๆอยู่นะว่าแป้นเหยียบซ้ายกลางขวาเนี่ยมันใช้งานยังไง
ใช่ เอาจริงๆอันกลางเนี่ย ผมมารู้ตอนโตนะว่ามันทำงานยังไง
อ่า
ตอนเด็กๆผมเหยียบไป เอ๊ะอะไรวะแบบ มันมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะรู้สึกว่า
<laughs> เออเอออ่าใช่ใช่
ส อ่ะสรุปว่ามันต้องกดก่อนที่จะเหยียบมันถึงจะแสดงผลอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะบางคนอาจจะยังไม่รู้เราก็มาแนะนำ
อ่าใช่บางคนอาจจะอ้าวมันเสียหรือเปล่าทำไมมันไม่เห็นมีอะไร
<laughs> เออ
เปลี่ยนแปลงเลย
ใช่
อ๋อ
ครับผม
โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องดนตรีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเปียโนกีตาร์หรือเบสกลองอะไรพวกเราก็จะมีสาระดีๆแล้วก็ความรู้ดีๆมาให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับเปียโนตัวนี้ก็ฝากไว้หน่อยนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อมาได้นะครับทุกช่องทางเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อให้นะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ